โรงเรียนบ้านหนองนกกวัก เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 บ้านหนองนกกวัก ตำบลจักราช อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 มีครูและบุคลากรจำนวน 10 คน มีนักเรียนจำนวน 93 คน ภายใต้การบริหารงานโดยนางสราญรัตน์ ชิโกศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองนกกวัก โรงเรียนบ้านหนองนกกวัก ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธตั้งแต่ปี 2565 และได้ดำเนินการตามอัตลักษณ์โรงเรียนวิถีพุทธ 29 ประการดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ด้านกายภาพ 7 ประการ 1.1 โรงเรียนบ้านหนองนกกวัก มีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธ ติดอยู่หน้าโรงเรียนซึ่งเห็นได้เด่นชัด 1.2 มีพระพุทธรูปประจำโรงเรียน อยู่บริเวณลานธรรมนำปัญญา และบริเวณหน้าเสาธงให้นักเรียนได้ไหว้พระในทุกๆวัน 1.3 ห้องผู้บริหารห้องเรียน มีพระพุทธรูปประดิษฐาน มีป้ายสัญลักษณ์ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ประจำห้องเรียนครบทุกห้อง เพื่อให้นักเรียนได้กราบไหว้ทุกวัน 1.4 มีพระพุทธศาสนาสุภาษิต วาทธรรม พระราชดำรัสติดตามที่ต่างๆ ติดรอบบริเวณโรงเรียนโดยที่คณะครู นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดทำ 1.5 โรงเรียนมีความสะอาดบรรยากาศสงบร่มรื่น น่าเรียนน่าอยู่ โดยนักเรียนมีส่วนร่วมในการทำความสะอาดบริเวณ 1.6 มีห้องพระพุทธศาสนาหรือลานธรรม เพื่อให้คุณครูและนักเรียนได้ทำกิจกรรมปฏิบัติธรรมทุกวันพระ โดยกำหนดให้วันศุกร์เป็นวันพระของโรงเรียน มีกิจกรรมถวายเพลพระ สวดมนต์สุดสัปดาห์ มีครูพระมาสอนศีลธรรมในโรงเรียน 1.7 โรงเรียนไม่มีสิ่งเสพติด เหล้าบุหรี่ 100% ส่งผลให้ในปี 2567 โรงเรียน ผู้บริหาร และคุณครู ได้รับรางวัลเสมา ปปส. สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทอง 2. ด้านการเรียนการสอน 5 ประการ 2.1 นักเรียนและครูมีการบริหารจิต เจริญปัญญา ก่อนเข้าเรียนในช่วงเช้าและช่วงบ่าย 2.2 การเรียนการสอนในห้องเรียน คุณครูได้บูรณาการวิถีพุทธทุกกลุ่มสาระ และในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยนำหลักไตรสิกขา ประกอบด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ซึ่งส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีและเก่งได้ 2.3 คุณครูประจำชั้นได้ให้นักเรียนทำโครงงานคุณธรรม เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนเกิดคุณธรรม 3 ประการ นั่นคือ การมีวินัย ความรับผิดชอบ และการมีจิตอาสา โดยนำนักเรียนทำกิจกรรมสัปดาห์ละ 1 ครั้ง 2.4 ครู ผู้บริหาร และนักเรียนทุกคน ไปปฏิบัติศาสนกิจที่วัดเดือนละ 1 ครั้ง มีวัดเป็นแหล่งเรียนรู้ 2.5 ครู ผู้บริหาร และนักเรียนทุกคน เข้าค่ายปฏิบัติธรรมอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง 3. ด้านพฤติกรรมครู ผู้บริหารโรงเรียน และนักเรียน 5 ประการ 3.1 ผู้บริหาร ครูและนักเรียน รักษาศีล 5 อย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้ผู้บริหารและครูได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม ระดับเขตตรวจราชการและระดับเขตพื้นที่ 3.2 โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมการยิ้มง่าย ไหว้สวยกราบงาม โดยน้องไหว้พี่ พี่ไหว้น้องในกิจกรรมหน้าเสาธง 3.3 ก่อนรับประทานอาหารจะมีการพิจารณาอาหาร รับประทานอาหารไม่ดำ ไม่หก ไม่เหลือ 3.4 ทุกระดับชั้นจะมีกิจกรรมประหยัดออม ถนอมใช้เงินและสิ่งของ 3.5 ส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยใฝ่รู้สู้สิ่งยาก ผ่านกิจกรรมวางทุกงาน อ่านทุกวัน 4. ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ 8 ประการ 4.1 โรงเรียนไม่มีร้านค้า ไม่มีอาหารขยะขายในโรงเรียน นักเรียนรับประทานอาหารกลางวันจากโรงเรียน 4.2 คุณครูยึดหลักธรรมสังคหวัตถุ 4 ข้อที่ 2 ปิยวาจา เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจ ไม่ดุด่านักเรียน 4.3 มีกิจกรรมการชื่นชมคุณความดีหน้าเสาธง 4.4 มีกิจกรรมโฮมรูมเพื่อสะท้อนความรู้สึก เช่นความรู้สึกที่ได้ทำความดี 4.5 ครู ผู้บริหาร และนักเรียนมีสมุดบันทึกความดี 4.6 ครู ผู้บริหาร และนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เข้าสอบและสอบได้ธรรมศึกษาชั้นตรีเป็นอย่างน้อย 4.7 โรงเรียนจัดกิจกรรมบริหารจิต เจริญปัญญา ก่อนการประชุมทุกครั้ง 4.8 ทุกวันศุกร์จะมีพระอาจารย์เพชรชาคโร จากวัดบ้านหนองนกกวัก เข้ามาสอนศีลธรรมให้กับนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ 5. ด้านกิจกรรมประจำวันพระ 4 ประการ 5.1 ผู้บริหารครู และนักเรียนใส่เสื้อขาวทุกคนในวันศุกร์ 5.2 โรงเรียนจัดให้มีกิจกรรมทำบุญใส่บาตร ฟังเทศน์ ในโอกาสวันสำคัญทางศาสนา วันก่อตั้งโรงเรียน วันพ่อ และวันแม่ เป็นต้น 5.3 ทุกวันศุกร์ ซึ่งกำหนดให้เป็นวันพระของโรงเรียน ผู้บริหาร ครู และนักเรียนจะรับประทานอาหารมังสวิรัติในมื้อกลางวัน 5.4 โรงเรียนจัดกิจกรรมสวดมนต์แปลหน้าเสาธง และทุกวันศุกร์ สำหรับการประเมินโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ 15 โรงเรียนบ้านหนองนกกวัก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน และขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ